สวัสดีจ้า สบายดีเอฟซีทุกคน เมฆน้อย ได้หมวกใหม่พี่น้อง ได้หมวกใหม่ ได้เกิบใหม่ ได้ขนมอันหนึ่ง <laughs> สิไปหาแม่เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ แม่เฒ่าเอิ้นไปปิ้งเป็ด ไปปิ้งเป็ดก่อน ต้องซื้อแบบนี้มันจั่งบ่หลุดเนาะ นี่ ซื้อแบบนี้บ่หลุด 70 พัน 100 หน่อยๆ หมวกก็ 100 อย่าถอด ใส่หมวกนี่ ห้ามถอด ไป สีดำมันน้อยโพด ว่าสิเอาสีดำให้ สีนี้ซะ เอา
น้ำ ตามน้ำ น้ำเตาถ่าน อันถ่านอบไอน้ำนะครับ เตาถ่านมันบ่มีน้ำเลยนะ เตาถ่านนี่ เตาถ่านอบไอน้ำ
โอ้ มาฮอดเฮือนแม่เฒ่าเลย ลุงเบิ้ลเลื่อยไม้พี่น้อง โอ้ย ถ่านเพิ่นน่ะ จัดให้ข่อยนี่เด้อ เฮ็ดได้เสาน่ะเปื่อยเบิดบ่
โอ้ย มันบ่เป็นตาดอก กับบ้านกับคู่
ฮะ
โอ้ มันเปื่อย มันผุพลอยมันล่ะ มันเสียคุณภาพ
มันผุเบิดแหละ
ออกนาเลย ยับออกนา ไปสิยับมายับออกนา
แม่เฒ่าบ่จักมานะ มาก็เสียเงินเด้ ได้หมวกใหม่ หมวกหาก็ซื้อ แวะซื้อหมวกก็ซื้อเกิบเด้แม่เฒ่า
สบายดี สบายดี
เอา คือว่ามาก่อนข่อย เอา ของว่าเอิ้นมาปิ้งเป็ดก็มาแล้ววะ ปะ แม่เข้าครัวเฮา ไปปิ้งเป็ด คนหล่อ ลุงเบิ้ลเด้ เออ อันนั้นลุงน้อยเด้ ไปหาลุงน้อยไป แม่เห็นไหมนี่ ได้หมวกก็ได้เกิบใหม่ เห็นแล้ว คนเท่นี่ ได้หมวกใหม่ ได้เกิบใหม่ นี่โกโก้ อ่ะ โกโก้ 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 โห มันเป็นขี้เหื้อนพี่น้องเอ้ย บ่เซาจักเทื่อ โห เพิ่นเอาตีนเหยียบได้ เพิ่นย้านหมอน่ะมาอันนี้ นั่นน่ะ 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 โห
โอ้ย เบิ่งล่างมักสีดา ว่าให้มีหยาสั่นมักสีดา
สิขึ้นเทิงเฮือนเลยได้แม่หลานเจ้าน่ะ เอาฝามันอัดไว้
เฮือนไหนขึ้นไปว่าไงอะ
ซื้อแบบใหม่มันจะบ่เหี่ย แบบหัดเห็ด แบบต่อง
คือแบบไร ไม่ไปทัด
เนี่ยใส่เป็ดน่ะ
เป็ดอยู่ช่องผิด
โอ้ แข็งบ่จัก
โอ้ แข็งได้ใส่ช่องผิดมา
เบิ่งพี่น้อง เป็ด แข็งกึกๆอยู่ แม่ข้อยเอิ้นมาปิ้ง ข้อยก็มาแล้ว ข้อยเอิ้นอ้นน้อยนำใด เขาว่าอ้นน้อยไปกินปิ้งเป็ดน้ำอยู่เฮือนป้าเพิ่น ตัวแข็งกึกดึกอยู่ในตายห่าเลยบัดนะ กล้วยนะจักยามเดี๋ยวสิตัดเนาะ มายามได้ก็ขะแยงแต่กล้วยนี่ แซ่ก่อนพี่น้องเอ้ย ให้มันอ่อนก่อน เฮ็ดบ่ได้ดอกนี่เพิ่งเติบพุ่นแหละเพื่อสิได้นี่เบิ่งทรงนี่ อ้าวตัดกอไผ่บ่นี่ เบิ่งห้อยฮะ เอาใบกล้วยนี่ใส่นี่แห้งแตกเนาะ หอยนี่ ตึกปลานิลทอดให้แม่กินบ่นี่
เริ่มน้อยมันสิมาบ่
อ้าวเขาบอกอ้นน้อยไปกินปิ้งเป็ดเฮือนป้าเด้อว่ะ
มันสิมาบ่เลย
มันว่าเออมันว่า ไปใส่แล้วลูกชายคอยนะ
แล้วยังไม่ได้ลงวะ
ทุกคนทุกคนทุกคน ใส่หมวกเอาไปหันไปนี่บ่มีหมวกก็เลยซื้อซะ60ผู้ได้แม่ เกือบ70หมวก60เป็น130,000ขนม10,000ผู้ที่140,000บัด140,000มื้อนี้ออกมาคราวเดียว เอาแม่ บัด200กว่าบาท แม่ออกมาแป๊บเดียว เอื้อยเพิ่นเผาเฮือนเอื้อยเพิ่น
นี่นะฉันมาคิดาให้นี่
มันเป็นแมงบ่จัก
บ่ได้แมงเขากินบ่ได้แมงแซ่บเลยหวาน
เพิ่นเลื่อยไม้ขายพี่น้องเอ้ย มันเปื้อนนะแม่จะนั่ง ยังดังแต่เปลือกไม้บ่ไปดังทานบ่
การกระดังแพรมาดังอยู่แล้วอยู่ในห้องถ่านก็ได้ เอาออกมาเนาะ
ยังจะสอบทานนะไว้ข่อยเด้อซาวสอบเด้อ ของข่อยเด้อซาว
ถ่านเปียกถ่านยังบ่แห้งเขามีถ่านดอก
เออคันยิบแล้วไว้ให้ข่อย
เออมันแห้งพอแหละ
ต้องขายคนอื่นดอกขายข่อยแล้วก็พ่อเขาก็สิเศร้าเห็ด
มันยังผ่านข้าวไปสอบหนึ่งเอาไปดังนี้อยู่อะ
เพราะว่านั้นเศร้าเห็ดแล้วบ่แม่นบ่
เออเช้านี่เราก็เช้าเราไปเห็นเราขี้ข้านรำคาญไปใช่เปล่า
เออเศร้าแล้วไปให้ข่อยเศร้าสอบ
เนี่ย มาคนอิสามันอย่างว้าว
โย แนวมัน
มันยังเฮ็ดกันมีแนวกินแนวอยาก มันเว้าอิสา
อิจฉาบ่
คนมันแย่ก็อีอยู่ได้ ดังยากอีหยัง เขาคือถึงว่ากับยา เก่า
เผาเล็กๆน้อยๆสิเป็นพี่ช่างเผาใส่ก็สิบ่ได้บ่ว่าสิ
เฮ็ดอย่างอื่น
มีเผาขาย
เขาอยู่ป่าก็ได้เขาคนดังเองไง
บัดเพิ่นเฮ็ดตะกี้เห็นเด้ซั่น เขาได้เต้าอยู่หลังบ้าน
เขาอยู่ในทุ่งนาบ่ยังอู้ขึ้นมาในบ้านเขาแยงเขาคน ไม่แต่คนผ่าน
ขนาดใกล้เฮือนคนเนี่ยเนาะ
เขาหามก็ยาเฮ็ดค่ะ เรื่องมีความมักมันยะ
โอ้
สื่อดังเอา สื่อดัง เขาบ่ให้ ก็ดังแล้วก็คือบ่ดังบ่เฮ็ด
คนละคนละคนละ
ทางเพื่อนเขาคนนึงเขาดังทำขาย
คนละคนละคนละ คนละคนละคนละโอ้คนหล่อคนหล่อคนหล่อ
นั่นก็บ่ได้อยู่น้ำเขามันยาก
อันนี้นี่นะ
เลี้ยงเสียงลายบ่ได้ดอกคนเยอะเขาห้ามก็คือห้าม
อันนี้นี่นะ 230,000บ่แม่ พอซื้ออยู่ตัวบักใหญ่
เขาซื้อ เขาคั่วเรียบร้อย นี่ก็ถึงโตยัง200,000ปลายเก่า จะมาคั่วแล้วคนอีก
สิเฮ็ดแนวใดๆนี่เนาะ โอ้อีแม่จักใส่ช่องฟิตเฮ็ดหยัง คันสิกินมื้อนี้ล่ะ เอาออกแต่คืนนี้ โอ้ย บ่ได้เลย แข็งเป็กอันนี้ เป็ดกับกาบแข็งเป็ด มันบ่อันนั้นบ่แม่ หยาบไปจัก แม่อบเอาเป็นหยังแม่ ปิ้งเอาน่ะมัน
เขาไปเฮ็ดลาบ
พี่สาวผัดหมักกินลาบ
ลาบบ่
อบเอาแล้วมันกินได้ทั้งตอนทั้งน้ำมันละแซ่บ โอ้ฮะ พัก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 ลงหมอหมดนี่ ลี อบเอา
ปิดแล้ว
อบเอาเนาะ
เออปิดแล้วนะ
อบเอาเฮาว่า หาอีเข็มมีบ่เครื่องอบแม่
จักแล้วบ่ฮู้นะ
นี่แข็งแห้งมันยังเห็ดบ่ได้เลย
คือบ่เห็น คือบ่มีนะเครื่องอบ
แข็งแห้ง
หาเข็มโอ้ยเนาะย่างไปย่างมาอยู่นี่
เครื่องอบพริกไทยกะหรี่แล้วหาซื้อ
ซึ่งมันมักย่างแต่แถวนี่บ่
จัก
มากับพ่อมาที่เริ่มน้องๆไม่จะได้นะก็ได้ เบิ้ง บักอันนี้ก็ได้
อ้าวเซ็ตเซ็ต
วันที่แท้ได
เซ็ตบาทนะ
โกโก้นี่ก็ได้ แม่อีนี่นั่นแหละค่ะแล้วน้องนี่สิตกแหละนะ เดี๋ยวไปย่างแล้วลูกจะหันนะ
ย่างแล้วได้เกิดใหม่ก็ย่างนี่แหละเนาะ มามี สีอยู่กับบักเมฆอยู่ได้บักโกโก้นี่ก็จักแม่นหยัง
สีเบียดอยู่ด้วยนั่นแหละคนละอย่างล่ม
เออเมฆย่างไปทางไหนก็ย่างนั่น
คนละโต๊ะใหญ่นะ ยายแต่แม่เขาได้ลม
ถ้ามันอ่อนก็จังสิซับอบ เบิ่งขอไปหาเลาะซื้อเครื่องอบก่อน
หาซื้อของเด้อมัน
อ่ะพี่น้องมาแล้วเครื่องอบ ผงกะหรี่พริกไทย อันนี้ไส้กรอกน้องเมฆ นี่เด้ สองถุงนะได้แต่ซ้ำนี้ก็มีแต่ถ่าอันนั้นมันอ่อนแล้วจังสิไปซับลงหม้อแล้วก็ปรุงบ่ได้ยาก
เลิศ